านมาติเยอ และมาติเยอก็เลยยกเลิกการฝึกซ้อมพิเศษของเขา ซึ่งยิ่งทำให้ปีแอร์โกรธมากขึ้นไปอีก วันหนึ่งหลังเลิกเรียน ขณะที่มาติเยอกำลังนำทุกคนซ้อม ครูใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้น มาติเยอที่ลังเลใจก็ไม่ได้หยุดการซ้อม เรื่องนี้ไปถึงหูคณะกรรมการสถานศึกษา พวกเขาบอกว่าอยากมาฟังการแสดง ครูใหญ่กังวลว่าเรื่องนี้จะทำลายวิธีการสอนแบบเข้มงวดของเขา ไม่อย่างนั้น คณะกรรมการอาจคิดว่า ในเมื่อมีดนตรีแล้ว ก็น่าจะมีชีสด้วย ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาก ครูใหญ่จึงโกรธมาก อธิบายมา นี่มันขัดคำสั่งนะมาติเยอ แม้จะไม่ชอบใจ การแสดงก็ต้องดำเนินต่อไป ในช่วงเวลานั้นเอง มาติเยอได้รับจดหมายนัดพบจากแม่ของปีแอร์ เมื่อเจอกัน มาติเยอถือช่อดอกไม้มาด้วย เขาบอกว่าได้แนะนำปีแอร์ให้กับวิทยาลัยดนตรีแล้ว แม่ของปีแอร์ดูมีความสุขมาก เธอพูดกับมาติเยอว่าน่าจะได้พบเขาเร็วกว่านี้ เพราะตั้งแต่ได้พบเขา งานก็ราบรื่น ลูกก็เก่งขึ้น และความรักก็เข้ามาในชีวิตอีกครั้ง คำพูดนี้ทำให้มาติเยอยิ้มไม่หุบ หัวใจเต้นรัว แต่รอยยิ้มของเขาก็